ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิณฐาเกิดโภคานะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านอาหารเสริมค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ทุกคนไม่อยากแก่นะครับแล้วก็ไม่อยากเหี่ยวนะครับถึงแม้จะมีอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันเรื่อง CellaD นะครับที่ว่า CellaD เนี่ยมันคือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับคุณครีมช่วยบอกนิดหนึ่งครับ
ค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ CellaD นี้นะคะ จะช่วยบำรุงค่ะ เซลล์ผิวให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นค่ะ ผิวก็จะนุ่มลื่นชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ปกป้องเซลล์ผิวจากแสงแดดนะคะ ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จะดูตื้นขึ้น แล้วก็ผิวเนี่ยจะอ่อนกว่าวัยค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับที่พูดมาทั้งหมดนี้ <laughs> มีใครจดทันไหมครับ คือช่วยเรื่องผิวโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ใช่ไหมครับคุณครีมครับ
ใช่ค่ะ ช่วยเรื่องผิวเลยเฉพาะนะคะ แต่ก็จะมีส่วนอื่นๆในสารที่สารสกัดที่อยู่ในใน CellaD เนี่ยค่ะ จะช่วยเรื่องของเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์นะคะ ด้วยอีก ก็คือช่วยได้หลายอย่างเลยค่ะ
ครับ ช่วยได้หลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าช่วยเล่านิดหนึ่งครับว่าเวลาเราทาน CellaD เข้าไปแล้วเนี่ยครับอ่าที่เราต้องเอามาชงนะครับกับน้ำเนี่ย ควรจะเป็นน้ำร้อนน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นครับคุณครีม
ค่ะ ก็คืออ่าจริงๆอะค่ะ โดยสามารถชงได้ทุกทุกน้ำอุณหภูมิเลย แต่อันเนี้ยค่ะ ก็คือเราแนะนำเป็นชงกับน้ำเย็นดีกว่าค่ะ ก็คือนอกจากจะช่วยในเรื่องของคงรสชาติแล้วนะคะ แล้วก็ยังทำให้ทานง่ายขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อคือจริงๆแล้วชงได้ทุกน้ำแต่ถ้าแนะนำเลยคือชงกับน้ำเย็นเพื่อจะได้รสชาติเหมือนเดิมถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมครับชงกับน้ำเย็นนะครับไปแล้วนะครับทีนี้ครับคุณครีมครับช่วยเล่านิดหนึ่งว่าหลังจากชงกับน้ำเย็นแล้วเนี่ยแล้วเราดื่มเข้าไปเนี่ยครับหลักการทำงานของ CellaD เนี่ยมันจะเข้าไปทำอะไรบ้างกับในร่างกายครับ
ค่ะ อ่าอย่างที่ทุกคนอาจจะรู้มาบ้างแล้วนะคะ ก็คือใน CellaD เนี่ยเขาจะมีนวัตกรรมนะคะ เด่นๆอยู่สองตัว ก็คือนวัตกรรมเซลล์ไซแนปใช่ไหมคะ แล้วก็นวัตกรรมไฟโตสเต็มเซลล์นะคะ โดยสองตัวเนี้ยเขาจะอยู่ใน CellaD เนี่ยค่ะ จะเข้าไปยืดอายุเซลล์ผิวของเรานะคะ โดยการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ แล้วก็ลดการตายของเซลล์ผิวเก่าค่ะ ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยค่ะ ดูดซึมสารบำรุงผิวเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น สามถึงสี่ เท่านะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยอ่อนกว่าวัยค่ะ เรียบเนียนขาวกระจ่างใส แล้วก็ริ้วรอยต่างๆเนี่ยค่ะ ลดเลือนลงค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้บอกว่ามีสองนวัตกรรมเลยในหนึ่งเดียวใช่ไหมครับคุณครีม
ใช่ค่ะ อันนึงเป็น
นวัตกรรมอะไรบ้างนะครับ
นวัตกรรมใช่ค่ะ อาจะเป็นเซลล์ไซแนปนะคะ กับอีกอันนึงจะเป็นไฟโตสเต็มเซลล์ค่ะ
ไฟโตสเต็มเซลล์
ใช่ค่ะ
อ่าช่วยช่วยขยายความตรงคำว่าไฟโตสเต็มเซลล์นิดหนึ่งได้ไหมครับว่ามันมันคืออะไรยังไงครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อย่างที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์อย่างนี้ใช่ไหมคะ สเต็มเซลล์เนี่ยค่ะก็คือเป็นเซลล์ต้นกำเนิดใช่ไหมคะ
อืม
ไฟโตเนี่ยค่ะ มันคือ มารากศัพท์คือมาจากพืช รวมตัวกันแล้วก็คือจะเป็นสเต็มเซลล์จากพืชนั่นเองค่ะ
อืม
ค่ะแล้วทำไมเราถึง
แล้วแล้วมันมีสเต็มเซลล์จากสัตว์ไหมครับ
มีค่ะ มีแต่ด้วยความที่ว่าตัวสเต็มเซลล์จากพืชเนี่ยค่ะ เขาได้มีการหยิบมาทดลองนะคะ แล้วก็วิจัยแล้วค่ะ ว่าสามารถเข้าไปช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวของเราเนี่ยค่ะ ให้สามารถ สร้างเซลล์ผิวเนี่ยค่ะ เพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็คือจะเหมาะสมกับการกับการใช้ในการบำรุงผิวนะคะ ที่สุดนะคะ
อืมคือมีงานวิจัยบอกมาแล้วว่าตัวสเต็มเซลล์จากพืชเนี่ยจะมีผลต่อผิวดีที่สุดถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ มีงานวิจัยรับรองค่ะ
อ๋อนะครับอ่า ผิวเนี่ยนะครับเวลาเราทาน CellaD เข้าไปแล้วเนี่ยที่คุณครีมบอกว่าหลักการทำงานของมันคือไปบำรุงเซลล์แล้วก็ช่วยในเรื่องผิวในเรื่องย้อนวัยในเรื่องความขาวกระจ่างใสเนี่ย ผิวหน้าเป็นอันดับหนึ่งไหมครับหรือว่าได้ทั้งทุกส่วนเลยครับคุณครีม
อ่าจริงๆอะค่ะจะเป็นทุกส่วนนะคะ แต่คือ เหมือนด้วยความที่ว่า อ่าหน้าของเราเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเป็นสิ่งแรก เวลาที่เรารู้สึกว่าผิวเราดีขึ้น
อืม
มันก็จะออกมาที่หน้าอย่างเห็นได้ชัดเจน ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเป็นฝ้าเป็นกระเป็นสิวเป็นรอยดำรอยแดงนี่ช่วยได้หมดเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ สามารถช่วยได้นะคะ ถ้าในกรณีที่ว่า จุดดำหรือว่าริ้วรอยเนี่ยค่ะ ก็คือจะใช้เวลาในการในการรับประทาน
ครับ
CellaD นะคะ ก็ต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าบางอย่างค่ะ อย่างฝ้ากระอย่างเงี้ย การเกิดเขาจะเกิดที่ผิวที่ลึกใช่ไหมคะ ชั้นผิวลึกมาก
อืมอืม
กว่าที่จะเขากว่าที่เขาจะดีขึ้นหรือหายเงี้ยค่ะ ต้องใช้เวลาในการปรับตัวปรับเซลล์ผิว ก็คือสามารถดีขึ้นได้นะคะ ฝ้ากระต่างๆ หรือว่าริ้วรอยต่างๆเนี่ยค่ะ แต่ต้องใช้ระยะเวลานะคะ
ทีนี้ครับเมื่อเรามาคุยถึงเรื่องส่วนประกอบนะครับหรืออ่า ingredient เนี่ยนะครับ ผมเห็นมีหลายตัวเลยนะครับ ที่เหมือนกับ ทั่วๆไปเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับน้องคุณครีมครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมอยากให้คุณครีมเนี่ยช่วยบอกนิดหนึ่งครับว่าส่วนประกอบหรือสารสกัดไหนครับที่ว่าเป็นเป็นจุดเด่นเลยของ CellaD เลยครับ
ค่ะ ก็อย่างที่ อ่า ได้แนะนำไปก็คือมีสองตัวใช่ไหมคะ ที่ว่าเป็นตัวเซลล์ไซแนปกับตัวไฟโตสเต็มเซลล์นะคะ ที่จะ
ครับ
อ่า ในท้องตลาดเนี่ยค่ะ จะไม่ได้มีสารตัวนี้อยู่ในส่วนประกอบค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าไอ้นวัตกรรมตัวเซลล์ไซแนปกับไฟโตสเต็มเซลล์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือในท้องตลาดไม่มีแต่ของ CellaD ที่ แซฟแปดแปดแปดเนี่ยมีเป็นที่แรกและที่เดียวด้วยไหมครับ
อ่า ต้องเรียกว่ามีสองตัวนี้อยู่ในที่เดียวกันค่ะ เพราะว่าถามว่ามีไหมในท้องตลาดก็คือมีแต่บางคนก็อาจจะใช้แค่ตัวสเต็มเซลล์ตัวเดียว หรือบางคนอาจจะมีนวัตกรรมอื่น
อืม
อ่า ช่วยในเรื่องการดูดซึมตัวอื่น แต่ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนที่มีสองตัวนี้ค่ะ รวมตัวกัน
มีที่ แซฟแปดแปดแปดที่เดียวเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับของเรานะครับเป็นสุดยอดนะครับในเรื่องของนวัตกรรมนะครับที่เอามารวมตัวกันอยู่ในซองเดียวนะครับก็คือ CellaD นะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่ทานนะครับผมบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ล้ำมากๆนะครับกับอนาคตที่ที่อื่นยังไม่มีนะครับแต่เราได้ทดลองก่อนฉะนั้นนะครับรีบเลยนะครับใครยังไม่ได้ทานเนี่ยแล้วฟังวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิจัยนะครับและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาการันตีเลยนะครับว่าที่ แซฟแปดแปดแปดมีที่เดียวเท่านั้นนะครับในเรื่อง ingredient นะครับตัวไหนที่ว่าเป็นตัวเด่นๆอีกบ้างครับที่ว่าช่วยในเรื่องผิวอะครับ
ค่ะ ก็จะมี Citrus Aurantium นะคะ หรือว่าชื่อย่อของมันก็คือ อาร์ โอ ซี ค่ะ ซึ่งจะเป็นสารสกัดจากส้มสีเลือดสามสายพันธุ์นะคะ
ส้มสีเลือดสามสายพันธุ์
ใช่ค่ะ
จุดจุดเด่นมันคืออะไรครับตัวนี้ครับ
จุดเด่นตัวนี้ค่ะ จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวขาวกระจ่างใสค่ะ จุดดำหรือว่าฝ้ากระเนี่ยค่ะ ลดลง
อ๋อต้องต้องเป็นสามสายพันธุ์เลยใช่ไหมครับส้มสีเลือดเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็คือเขาหยิบมาวิจัยแล้วว่าสามสายพันธุ์เนี้ยช่วยได้มากที่สุด ก็คือจะเนื้อลักษณะของส้มอะค่ะ ก็คือจะเป็นส้มที่แบบมีลักษณะที่สีแดงเข้ม ก็คือจะมีสารสำคัญนะคะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิว แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ เขายังช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากแสงแดดลดการอักเสบต่างๆด้วย อย่างบางคนอย่างเงี้ยค่ะ ออกไปเจอแดดแล้วเกิดอาการแสบผิวหรือว่าผิวแดงหรือว่าคล้ำอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ ซึ่งเขามีงานวิจัยรับรองมาทั้งสองตัวเลย ตัวคอลลาเจนจากปลานิลนะคะ ก็คือจริงๆเขาจะเรียกว่าไทลาเพียนะคะ ก็คือหรือปลานิลซึ่งเป็นปลาจืดนะคะ โดยทำไมทำไมเราถึงเลือกใช้ตัวนี้ ก็คือ ตัวคอลลาเจนจากปลาน้ำจืดเนี่ยค่ะจะช่วยในเรื่องของการลดอาการแพ้ที่เกิดจากการแพ้อาหารทะเลอย่างคนที่ไม่สามารถกินอาหารทะเลได้หรือว่าแพ้ปลาทะเลค่ะก็จะสามารถทานคอลลาเจนตัวนี้ได้ ค่ะแล้วก็โดยที่คอลลาเจนตัวนี้ค่ะถูกผลิตที่บริษัทชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นนะคะอย่างนิปปีคอลลาเจนนะคะที่จะใช้เทคโนโลยีพิเศษนะคะในการ ผลิตทำให้ได้คอลลาเจนที่มีโมเลกุลขนาดเล็กมากนะคะ สามพัน ดาลตันค่ะซึ่งปกติโมเลกุลของคอลลาเจนนะคะอยู่ที่
อืม
สองหมื่น ดาลตันซึ่งเป็นเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ค่ะการดูดซึมก็จะยากใช่ไหมคะซึ่งจะจะต่างกับตัวคอลลาเจนตัวนี้ค่ะทำให้มีกลิ่นคาวเนี่ยค่ะน้อยแล้วก็ละลายน้ำดีแล้วก็รับประทานได้ง่ายค่ะ
อืม
อะเซราเชอร์รี่นะคะหรือว่าจะเป็นผลเชอร์รี่ค่ะเชอร์รี่แต่ตัวปกติที่เราเห็นเชอร์รี่ก็คือจะมีสีแดงใช่ไหมคะที่เรากิน โดยทั่วไปแต่ตัวตัวนี้ค่ะที่เราเลือกใช้มาเนี่ยจะเป็นอะเซราเชอร์รี่ดิบ
อ่า
ซึ่งเป็นสีเขียวแล้วทำไมเราถึงหยิบใช้ตัวนี้มาก็คือตัวอะเซราเชอร์รี่ดิบเนี่ยเขาจะให้วิตามินซีอะค่ะจากธรรมชาติอะค่ะสูงกว่าอะเซราเชอร์รี่ที่มีสีแดงนั่นเองเราเลยหยิบตัวนี้มาใช้ในสูตร CellaD ค่ะ ตัว ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเมลอนจากฝรั่งเศสนะคะอันนี้จะเห็นรูปอยู่สองรูปใช่ไหมคะ
ครับ
เห็นหรือเปล่าเอ่ยก็คือตัวนี้ค่ะเขาก็มีงานวิจัย ก็คือเขาหยิบตัวเมลอนสายพันธุ์ฝรั่งเศสกับเมลอนสายพันธุ์ปกติเนี่ยค่ะเอามาตั้งไว้นะคะในอุณหภูมิปกตินะคะแล้วก็ทิ้งไว้แปดวัน ก็จะพบว่าเมลอนฝรั่งเศสเนี่ยค่ะยังสดแล้วก็ยังใหม่อยู่แต่ส่วนเมลอนสายพันธุ์อื่นนะคะก็คือมีการเสื่อมแล้วก็เน่าก็แล้วเขาก็เลยหยิบตัวเมลอนเนี่ยค่ะมาวิจัยว่าทำไมถึงยังสดอยู่ทั้งๆที่ระยะเวลาเนี่ยก็ผ่านไปตั้งนานแล้วโดยพบว่าตัวเมลอนฝรั่งเศสเนี่ยค่ะเขามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงก็คือ เอส โอ ดี นั่นเองค่ะ
อืม เอส โอ ดี มันคืออะไรอะครับ คุณ คุณ คุณครีมครับ
ค่ะ เอส โอ ดี นะคะก็คือเป็นตัวที่ ถ้าเราเปรียบเทียบ ก็จะมีคนพูดว่าสารต่อต้านอนุมูลอิสระตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมคะแต่แต่ละตัวค่ะมันมีประสิทธิภาพไม่เท่ากันอย่างวิตามินซีเขาก็สามารถเรียกว่าเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระได้เหมือนกันวิตามินอีก็เช่นกันนะคะแล้วก็กลูตาไทโอนหรือว่าโคเอนไซม์คิวเทนแต่ถ้าเทียบประสิทธิภาพแล้วค่ะ
อืม
เอส โอ ดี ค่ะจะอยู่บนยอดสุดเลยคือมีประสิทธิภาพสูงที่สุดสามารถป้องกันสารสามารถป้องกันการต่อต้านอิสระอนุมูลอิสระเนี่ยค่ะได้ดีมากที่สุดนะคะ
ก็คือว่า เอส โอ ดี เนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในสารตัวหนึ่งที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แต่ว่าเขาสามารถต้านได้เป็นอันดับหนึ่งถูกต้องไหมครับ
ใช่
ดีกว่าตัวอื่น
ใช่ค่ะค่ะ ตัว hyaluronic acid เนี่ยค่ะ ในร่างกายของเราเนี่ยเขาจะเอาไว้กักเก็บอ่ากักเก็บน้ำใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าในร่างกายของเราหรือว่าตรงบริเวณผิวต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ
มีกรดไฮยาลูรอนเนี่ย ก็จะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น โดยที่ตัวเห็ดหูหนูขาวเนี่ยค่ะ เขาจะเรียกได้ว่าเป็นกรดไฮยาลูรอนิกจากธรรมชาติ โดยที่เขาจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าโพลีแซคคาไรด์แล้วก็กลูโคนิกนะคะ ที่สามารถกักเก็บน้ำได้ได้ดีมากเหมือนกันค่ะ แต่ทำไมมันถึงแตกต่างกับตัวไฮยาลูรอนิกนะคะ ก็คือตัวไฮยาลูรอนิกนะคะ เวลาเราทานเข้าไปแล้วเนี่ย ในกระเพาะของเรามันเป็นกรดใช่ไหมคะ โดยที่ตัวกรดไฮยาลูรอนิกเนี่ย
ครับ
ก็คือจะเสียสภาพไปเลยในสภาวะที่เป็นกรดในกระเพาะของเรา แต่จะแตกต่างกับตัวสารสกัดจาก white jelly fungus หรือสารสกัดจากเห็ดหูหนูขาวนะคะ เมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ เขายังคงทนต่อสภาวะความเป็นกรด แล้วก็เข้าไปช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ กักเก็บน้ำได้ดีขึ้นที่บริเวณผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยค่ะ นุ่มชุ่มชื่นขึ้นนั่นเองค่ะ
คุณครีมครับอาจช่วยสรุปให้นิดหนึ่งครับว่าตัว CellaD เนี่ยครับมันต่างกับคอลลาเจนในท้องตลาดทั่วไปอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงความแตกต่างของตัวคอลลาเจนกับตัว CellaD นะคะ ก็คือคอลลาเจนทั่วไปเนี่ย เขาจะอย่างที่บอกค่ะ ต้องกินในปริมาณที่มากก็คือ ห้าถึงสิบ กรัมขึ้นไปนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานในการออกฤทธิ์นะคะ แล้วเขาบำรุงผิวแค่บริเวณชั้นนอก พอหยุดกินปุ๊บ ร่างกายหรือว่าผิวเนี่ยค่ะ ก็จะกลับมาเหมือนเดิม เหมือนก่อนที่รับประทานนะคะ แต่ส่วนจะแตกต่างกับ CellaD นะคะ ก็คือด้วย CellaD เนี่ยเขาจะมีนวัตกรรมก็คือเซลล์ไซแนปนะคะ จะเพิ่มการดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สามถึงสี่ เท่านะคะ แล้วก็ทำให้อ่ากินแค่ไม่กี่ซองค่ะ ก็จะเห็นผลในระยะเวลาอันสั้นนะคะ อีกทั้งยังบำรุงผิวอะค่ะ ลึกถึงระดับเซลล์นั่นเอง ถึงหยุดกินแล้วอะค่ะ ผิวก็ยังแข็งแรงอย่างต่อเนื่องค่ะ อ่า ด้วยอธิบายโดยแบบ เอ่อ ให้เห็นภาพแล้วกันนะคะ คือเซลล์ผิวของเราเนี่ย
ครับ
มันก็มีอายุของมันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อ่า แล้วเวลา เวลาเซลล์ผิวก็เกิดแล้วก็ตาย เกิดแล้วก็ตายไปเรื่อยๆ แต่ตัวเซลล่าดีเนี่ยค่ะ
อืม
มันจะเข้าไปเหมือนเป็นตัวช่วยอะค่ะ ทำให้ อ่า เซลล์ผิวของเราเนี่ยเกิดแล้วก็มีอายุนานขึ้นนะคะ นานขึ้นนั่นเอง อ่า โดยที่ว่าเซลล์ผิวของเราเนี่ยค่ะตายช้าลง ก็คือทานรับประทานดีกว่าค่ะ ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าหยุดกินไปเลยก็อาจจะใช้เวลานานมากนะคะ ในการที่ว่าจะกลับมาเป็น ผิวเหมือนเดิม แต่คือกินรับประทานไปแล้วค่ะ ก็จะสามารถให้ผิวของเราเนี่ย แข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
แสดงว่าถ้าใครกินต่อเนื่องกินนานๆกินตลอดไปเนี่ยผิวคุณก็จะดูเด็กเด้งตลอดเวลาไปอย่างนั้นเลยหรือเปล่าครับคุณครีม
ใช่ค่ะ
แต่ถามว่าหยุดกินได้ไหมหยุดกินได้แต่โอกาสที่จะกลับมาแก่ก็มีแต่จะนานกว่าการกินคอลลาเจน ทั่วๆไปตามท้องตลาด
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าผมให้เทียบนะครับคุณครีมครับ พอจะเปรียบเทียบได้ไหมครับว่า ปกติอะครับคอลลาเจนทั่วไปในท้องตลาดเนี่ย เขาจะเป็นช้อนชง ถ้าให้เปรียบเทียบว่ากิน CellaD หนึ่งซองนะครับเท่ากับกินคอลลาเจนในท้องตลาดในปริมาณเท่าไหร่ครับคุณครีม คือคือกินกิน CellaD ของเราหนึ่งซองเนี่ยเท่ากับต้องตักคอลลาเจนจากที่อื่นนะครับสองช้อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เท่ากับว่าของเรานะครับกินซองเดียวเนี่ยมีอ่าไม่ต้องไปกินคอลลาเจนจากที่อื่นถึงสองประมาณสิบกรัมถ้าพูดง่ายๆสิบกรัมก็คือประมาณสองช้อนตวง แล้วการเห็นผลนะครับของเราเห็นผลลัพธ์เร็วกว่า ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อ่าโอเคนะครับอันนี้นะครับคือง่ายๆเลยครับอ่าถ้าสรุปเลยก็คือว่าถ้าเสียเงินในปริมาณถ้าถ้าเสียเงินในในในราคาที่เท่ากันนะครับ ถ้าคุณกิน CellaD เนี่ยคุณจะประหยัดกว่า เพราะว่ามันจะหมดช้ากว่าที่จะไปตักคอลลาเจนจากที่อื่นกินอย่างนี้ไหมคุณครีมประมาณนี้ไหม
ได้ค่ะ ประมาณนี้ได้ค่ะ <chuckles>
คือคือเหมือนต้องกินคอลลาเจนจากที่อื่นอ่ะเยอะกว่าครับถึงจะได้ถึงจะเห็นผลเท่ากับ CellaD ของเราหนึ่งซองอ่ะ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้นะครับเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นะครับคุณครีมบอกแล้วว่ามีจุดเด่นที่ที่อื่นไม่มีเลยก็คือตัวไฟโตสเต็มเซลล์กับ อ่า นวัตกรรมเซลล์ไซแนปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ช่วยขยายความคำว่านวัตกรรมเซลล์ไซแนปให้นิดหนึ่งไหมครับว่ามันมันคือนวัตกรรมอะไรครับคุณครีม
ค่ะ ตัวนวัตกรรมเซลล์ไซแนปนะคะ เขาจะเป็นเทคโนโลยีพิเศษนะคะ ที่ห่อหุ้มสารบำรุงผิวไว้นะคะ แล้วก็ให้ไปออกฤทธิ์ตรงจุดนะคะ นั่นเอง แล้วก็ยังช่วยให้ เพิ่มการดูดซึมได้ดีถึง สามถึงสี่ เท่านะคะ
คือหมายถึงว่าตัวเซลล์ไซแนปเนี่ยมันจะทำให้ สารอาหารที่อยู่ใน CellaD เนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีกว่าแล้วก็ดูดซึมได้ดีกว่าถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ผมเคยเปิดวิดีโอนะครับให้กับสมาชิกทุกท่านเนี่ยได้ดูตัวเซลล์ไซแนปเนี่ยครับมันเหมือนไปห่อหุ้มสารอาหารไหมครับคุณครีมแล้วก็นำพาสารอาหารไปเนี่ยไปถึงเซลล์เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม ที่ที่แรกนะครับที่แรกและที่เดียวนะครับที่รวมสองนวัตกรรมนี้ไว้ในหนึ่งเดียวนะครับ CellaD อายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มทานได้ครับคุณครีม
แนะนำเป็นอายุ อ่า มากกว่า แปด ปีค่ะ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ
อ้าวทานได้ตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอครับแปดเก้าขวบนี่ทานได้เลยเหรอครับ
สิบแปด ปีค่ะ สิบแปด ปี
อ๋อสิบแปดนะครับโอ้โหผมฟังผิดนะครับผมฟังว่าแปดปีนะครับ คือถ้าเด็กอายุสิบแปดขึ้นไปเนี่ยสามารถทานได้เลยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อก็ก็หมายถึงว่าให้อายุสิบแปดปีบริบูรณ์ไปเนี่ยเพราะมันจะเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยวัยรุ่นเต็มที่แล้วเหมือนเหมือนเหมือนให้ช่วยปกป้องผิวไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเลย แล้วถ้าถามว่า CellaD ของเราอะครับ อายุเท่าไหร่หรือช่วงไหนครับที่ว่าทานแล้วเห็นผลมากที่สุดเลยครับแนะแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
แนะนำใช่ไหมคะ ถ้าเห็นผล อ่า อายุช่วงไหนใช่ไหมคะ ก็คือจริงๆอะค่ะ ก็คือสามารถเห็นผลได้ทุกช่วงอายุเลย แต่ถ้าสมมติว่าเห็นผลได้ชัดเจนก็จะเป็นในช่วง อ่า สามสิบ ปีถึง ห้าสิบ ปีอะค่ะ จะเห็นผลได้แบบชัดเจนในเรื่องของริ้ว
กี่กี่ปีนะครับกี่ปีนะ
สามสิบถึงห้าสิบค่ะ
สามสิบถึงห้าสิบจะเห็นผลได้มากที่สุดเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ จะเห็นผลเรื่องผิวลื่นนะคะ ริ้วรอยตื้นขึ้นค่ะ
โอ้ว่าแล้วนะครับว่าใครที่อายุสามสิบปีขึ้นไปนะครับถ้าทานแล้วเนี่ยจะเห็นผลมากที่สุดเลยนะครับพี่ตาบอกว่าที่เปรียบเทียบแค่คอลลาเจนอย่างเดียวอ๋อโอเคครับ อ่าที่เปรียบเทียบก็คือแค่คอลลาเจนอย่างเดียวนะของเราหนึ่งซองเท่ากับ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเลยนะครับ อ่ะ คำถามต่อไปนะครับ เมื่อนวัตกรรมตัวที่เมื่อกี้บอกว่าตัวไฟโตสเต็มเซลล์กับเซลล์ไซแนปอะครับ มันอยู่ใน CellaD แล้วเนี่ย ช่วยระบุให้ชัดเจนนิดหนึ่งได้ไหมครับคุณครีมครับว่า เอาแบบเป็นวันเลยครับกิน CellaD ติดต่อกันเนี่ยกี่วันเห็นผลครับ
จริงๆเอ่อยังไม่ จริงๆจะแนะนำเป็นช่วงวันดีกว่าค่ะ ก็คือ สามถึงเจ็ด วัน
เห็นผลในเรื่องไหนเป็นอันดับแรกครับถ้าให้ถ้าให้ คนกินสังเกตครับคุณครีม
อ่า ตัวที่เห็นผลเป็นอันดับแรกเลยค่ะ คือเรื่องผิวจะลื่นขึ้นอย่าง อย่าง อย่างชัดเจนเลย
อืม ผิวลื่นนี่เราเรามีวิธีสังเกตหรือว่ามีวิธีเทสอะไรไหมครับว่าผิวเราลื่นนะครับคุณครีม มีไหม
ถ้าเป็นคุณผู้หญิงอะค่ะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงอะค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเวลาแต่งหน้าค่ะ เขาจะแต่งหน้าแล้วหน้า อ่า ติด ติดมากขึ้น อันเนี้ยค่ะ ก็คือผิวมันดีขึ้นกว่าเดิม
แล้วถ้าเป็นคุณผู้ชายอย่างผมอะครับ
ถ้าคุณผู้ชายจะรู้สึกได้ค่ะว่าเหมือนทาครีมที่ผิวอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
กินช่วงไหนครับคุณครีมครับเห็นผลมากที่สุดเช้ากลางวันเย็นก่อนอาหารหลังอาหารครับ
ค่ะ อ่า ก็จะมีแนะนำเป็น สอง ช่วงนะคะ ไม่ช่วงเช้าหรือก็ก่อนนอนก็ได้ค่ะ สอง ช่วงนี้นะคะ กินตอนท้องว่างค่ะ
ครับ
จะเห็นผลแล้วก็ดูดซึมได้ดีค่ะ
อืมคือตื่นมาคุณกิน CellaD เป็นอันดับแรกเลยเติมอาหารให้ผิวเลย
ใช่ค่ะ
อืมเอาละครับทุกคนครับใครจะไปใช้สูตรเหมือนผมก็ได้นะครับกินวันละสองซองครับเช้าเย็นรวมแล้ววันละสี่ซอง ถ้าไม่กลัวเปลืองนะครับ <laughs> ก็พูดพูดเหมือนเหมือนที่เคยพูดนะครับเงินเงินน้อยก็จะตึงช้านะครับถ้าเงินมากก็จะตึงไวนะครับ อ่า ได้ได้ไหมครับคุณครีมได้ไหมถ้าถ้ากินอย่างนั้นก็จะตึงเร็ว อ่า คุณครีมครับอ่าแนะนำให้ทานวันละจริงๆถ้าแนะนำเลยครับคุณครีมทานวันละสองซองเนี่ยเจ็ดวันเห็นผลเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าหากทานมากกว่านี้ก็ได้ถ้าไม่เกิดอาการแพ้สำหรับบางคนถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อืม คุณครีมครับถ้าให้เปรียบเทียบนะครับอันนี้ให้เปรียบเทียบเลยนะ สารสกัดของ CellaD ของเราทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ในปริมาณหนึ่งซองเนี่ยสิบห้ากรัมเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นพวกส้มสีเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส โอ ดี จากเมลอนไม่ว่าจะเป็นตัวไฮโดรไลซ์คอลลาเจนจากปลานิลแล้วก็คอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลาน้ำจืดนะครับ รวมถึงสารสกัดอื่นๆอีกที่มีเยอะแยะมากมายเนี่ย ถ้าให้เปรียบเทียบกับในท้องตลาดนะครับคอลลาเจนทั่วๆไปเนี่ย ของเราอะครับขายอยู่นะครับคุณครีมครับขายอยู่สำหรับสมาชิกนะครับ กล่องละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ได้สิบซอง ตกแล้วซองหนึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ถ้าให้เปรียบเทียบ กับคอลลาเจนทั่วไปในท้องตลาดถือว่าแพงไหมครับคุณครีม
อ่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะคะก็คือจริงๆอะค่ะมันไม่สามารถเปรียบเทียบได้เพราะว่าด้วยนวัตกรรมที่อยู่ในตัว CellaD อะค่ะ มันมีถึงสองตัวแล้วก็การออกฤทธิ์เนี่ยค่ะก็คือคนละแบบกัน โดยตัวที่ CellaD เนี่ยค่ะเขาก็จะเห็นผลได้ในระยะยาวก็คือด้วยราคาเนี้ยค่ะมันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้
มันไม่สามารถเปรียบเทียบได้เพราะของเรามันมันถือว่าเป็น high premium เลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห คือผมก็ช่างเอาไปเปรียบเทียบกับคอลลาเจนในท้องทั่วไปในท้องตลาดนะอ่าถ้าเป็นครีมนี่เทียบเท่า counter brand ไหมครับคุณคุณคุณครีมครับ
ได้อยู่ค่ะเคาน์เตอร์แบรนด์
<laughs> อ่านะครับของเราเป็น luxury เลยนะครับ ผมให้คำนิยามใหม่เลยครับว่าคอลลาอ่า CellaD ของเราเนี่ยเป็นคอลลาเจนแบบ luxury counter brand เลยนะครับ <laughs> ที่ไม่สามารถหาซื้อในท้องตลาดได้นะครับ ถ้าให้มีอ่าเห็นผลเรื่องเรื่องอ่าเจ็ดวันเนี่ยคือผิวลื่นขึ้น แล้วกี่วันครับผิวถึงจะเห็นเรื่องริ้วรอยหรือฝ้าหรือกระอะไรแบบนี้ครับคุณครีมบอกเป็นช่วงเวลาก็ได้ครับ
อันนี้ต้องอ่าช่วงเวลาก็คือจะเป็นระยะเวลา หนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะถ้าในเรื่องของฝ้ากระอะค่ะ จะจะใช้เวลานานค่อนข้างนานนิดนึงค่ะ
มีสารอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ใส่ไปใน CellaD นะครับคือตัวนายไนเซรามายหรือเปล่าครับตัวนี้เขาเรียกว่าไนเซรามายไหมครับ
ใช่ค่ะไนอาซินามายค่ะ
ปกติเนี่ยผมเห็นเขาใส่อยู่ในสกินแคร์ครับ ตัวไนเซรามายเนี่ย ถ้ามาถ้ามาถ้ามาช่วยเรื่องกินเนี่ยครับช่วยเรื่องอะไรบ้างครับคุณครีม
จริงๆไนอาซินามายค่ะเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูแต่จริงๆแล้วมันคือตัววิตามิน บี สาม ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะก็คือตัววิตามิน
คือวิตามิน บีสาม
บีสาม ใช่วิตามินบี
อืม
สาม นั่นเอง
อ๋อไนเซรามายนะครับก็คือวิตามิน บี สาม นะครับช่วยช่วยเรื่องอะไรครับคุณครีมบอกนิดนึงครับ
อ่าจะปรับสภาพอ่าสีผิวอะค่ะให้สม่ำเสมอ
อืม มีอะไรอีกไหมครับ
ค่ะแล้วก็ตัวตัวไนอาซินามายค่ะเขายังช่วยในเรื่องของการยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวเข้มด้วยค่ะ
คือเอาง่ายๆเลยใครที่มีผิวคล้ำเนี่ยถ้าคุณกิน CellaD เนี่ยมันมีไนเซรามายอยู่เนี่ยช่วยได้แน่นอนถูกต้องไหม
ค่ะ
สรุปให้นิดนึงเอาจุดเด่นๆเลยครับของ CellaD ที่เหนือกว่า คอลลาเจนทั่วไปในท้องตลาดมีอะไรบ้างครับขอขออีกหนึ่งครั้งครับ
ค่ะ ก็คือ CellaD เนี่ยค่ะ เขาจะเข้าไปยืดอายุเซลล์ผิวนะคะ สร้างเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็ลดการตายของเซลล์ผิวเก่าค่ะ เข้าไปทำให้อ่าร่างกายของเราเนี่ยค่ะ ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ เรียบเนียนแล้วก็ริ้วรอยดูอ่าตื้นขึ้นนั่นเองค่ะ
เจ็ดวันเห็นผลนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับแล้วก็มีนวัตกรรมนะครับซึ่งทาง อาร์ แอนด์ ดี นะครับจากโรงงานเลยนะครับมายืนยันแล้วนะครับว่า สองตัวนะครับที่เป็นนวัตกรรมตัวไฟโตสเต็มเซลล์นะครับกับตัวอ่าเซลล์ไซแนปนะครับมีอยู่แค่ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็คือที่ แซฟแปดแปดแปด นะครับที่ใช้สองนวัตกรรมรวมอยู่ในหนึ่งเดียวนี้นะครับซึ่งที่อื่นไม่มีนะครับฉะนั้น คุณครีมครับถ้าอยากจะพูดแบบนี้ได้ไหมว่า ถ้าอยากกินคอลลาเจนหรือกินอะไรที่มันช่วยในเรื่องผิวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยนะครับเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำหรือความสว่างกระจ่างใสเนี่ย ถ้าให้เห็นผลลัพธ์ที่เร็วที่สุด และยาวนานที่สุดคุณต้องเลือก CellaD
ใช่ค่ะ
ยืนยันให้หน่อยได้ไหมครับยืนยันให้หน่อยได้ไหม เอาเอาชูสองนิ้วได้ครับชูสองนิ้วเท่ากับกินสองซองอ่ะช่วยยืนยันให้หน่อยว่ากินสอง
ตัวนี้
<laughs> โอ้โหนะครับก็อ่าอ่านี่ครับ capture ไว้นะครับ อาร์ แอนด์ ดี ยืนยันกับเราแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับอ่านี่ อาร์ แอนด์ ดี มายืนยันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับ อ่ะขอบคุณนะครับคุณครีมมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับที่มาให้ความรู้นะครับแล้วก็บอกไขข้อข้องใจนะครับแล้วก็มาช่วยยืนยันเกี่ยวกับผลลัพธ์ด้วยนะครับกับ CellaD ตัวนี้นะครับ drink แล้วออร่าดื่มแล้วหน้าเด็กนะครับขอบคุณคุณครีมมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ